ยกฟ้องคดี หนึ่งหนึ่งสอง ทักษิณ ชัยชนะในศาลวันนี้ แต่เส้นทางการเมืองยังเต็มไปด้วยเดิมพัน ศาลอาญากรุงเทพพิพากษายกฟ้อง อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร ในคดีอาญาตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากการให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังเห็นว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอ และคำพูดไม่ระบุถึงสถาบันกษัตริย์โดยตรง สวัสดีครับ ผมวิวัฒน์ เราจะมาอัปเดต เติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไป บทวิเคราะห์นำโดยท่านสสดรสุนัย และทีมงานช่อง Sunai TV Sunai Fanclub วันนี้มีความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญในแวดวงการเมืองไทย เมื่อศาลมีคำพิพากษายกฟ้อง ดรทักษิณชินวัตร ในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งถือเป็นชัยชนะทางกฎหมายครั้งสำคัญ แต่เส้นทางการเมืองของตระกูลชินวัตรยังคงเต็มไปด้วยเดิมพันที่ต้องจับตา วันนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลอาญากรุงเทพได้มีคำพิพากษายกฟ้อง ดรทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ในคดีอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง สำหรับคดีนี้มีจุดเริ่มต้นในสมัยของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช โดยฝ่ายกฎหมายของคสช ได้เป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือปอท ให้ดำเนินคดีกับดรทักษิณจากกรณีการให้สัมภาษณ์กับสื่อเกาหลีใต้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยกล่าวหาว่ามีเนื้อหาเข้าข่ายเป็นการดูหมิ่นสถาบัน อย่างไรก็ตาม ในชั้นศาลวันนี้ศาลได้ให้เหตุผลในการยกฟ้องว่า พยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบมานั้นยังไม่เพียงพอที่จะรับฟังได้ว่า การกระทำของดรทักษิณเป็นความผิดตามฟ้อง ศาลชี้ว่าถ้อยคำที่ดรทักษิณให้สัมภาษณ์ไม่ได้ระบุถึงองค์พระมหากษัตริย์โดยตรง อีกทั้งคลิปวิดีโอที่ใช้เป็นหลักฐาน ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการสัมภาษณ์ทั้งหมด ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีการตัดต่อบิดเบือนหรือไม่ นอกจากนี้พยานบุคคลของฝ่ายโจทก์หลายรายยังมีอคติและให้การที่ขาดความน่าเชื่อถือ ศาลจึงพิพากษายกฟ้องในที่สุด การยกฟ้องในครั้งนี้ถือเป็นชัยชนะครั้งสำคัญของดรทักษิณที่ทำให้พ้นจากโทษจำคุกสูงสุด สิบห้า ปี หากถูกตัดสินว่ามีความผิด แต่เส้นทางการเมืองและทางกฎหมายของตระกูลชินวัตรยังคงไม่สิ้นสุดลงครับ เพราะยังคงมีคดีสำคัญที่รอการวินิจฉัยอยู่อีกสองคดี โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยในคดีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับคุณแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี และถัดไปในวันที่ เก้า กันยายน ศาลจะมีการพิจารณาว่า ช่วงเวลาที่ดรทักษิณเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล จะถูกนับรวมเป็นส่วนหนึ่งของการรับโทษจำคุกในคดีทุจริตก่อนหน้านี้หรือไม่ ดังนั้น แม้คดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของดรทักษิณซึ่งมีที่มาจากสำนวนฟ้องในยุคคสช.จะปิดฉากด้วยการยกฟ้อง แต่บทบาทและเส้นทางการเมืองของตระกูลชินวัตรยังคงเต็มไปด้วยความท้าทายและคำถาม ซึ่งเป็นที่จับตาของสังคมไทยและประชาคมโลกต่อไป
ขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการข่าวของเรา ผมวิวัฒน์ สสดรสุนัย และทีมงาน ตั้งใจและมุ่งมั่นเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Sunai TV ช่อง Sunai Fanclub เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ